สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักชาวกินแซ่บสู่ขู่สู่คนครับ มื้อนี้พบพ้อกันคือเก่าครับกับบ่าวเชนเชนโซ้ย ชาแนลครับผม มาครับพี่น้องมื้อนี้ จุ๊เสือร้องไห้ครับ เต็มระบบครับพี่น้อง จัดเต็มครับมื้อนี้ครับ เนี่ยครับเสือฮ้องไห้ครับงามๆครับพี่น้อง ใหม่ๆสดๆจากเขียงครับ เอากระเปวมาครับพี่น้องมื้อนี้ใส่กันย่ำบายๆครับพี่น้อง มากับผักสดนะครับ หลากหลายเลยครับ โอ้ยจักสิกินหยังแน่บัด <laughs> ครับผักตูมก็มีเนี่ยครับ ที่เด็ดยอดตูม อ่าสะระแหน่ครับ ผักชีใบเลื่อยครับ ต้นหอมครับ สลัด โอ้หลายครับผักกาดดอก ขาดบ่ได้ก็คือมะระขี้นกครับ แนวบ่าวเชนมักอีกแล้วขมอำลำครับพี่น้อง มาครับมื้อนี้ซอยก็เป็นแบบ ตอนบางก็มีครับกับบ่บางปานใดนี่หนาหนา <laughs> เอาเดี๋ยวแต่ผู้มักครับมักหนากับซอยหนา เป็นแบบลูกเต๋าก็มีครับ สดเอา ลูกโดดกัดใส่น้ำ ของเขาครับพี่น้อง มามามาจุดจวดน้ำกันโอ้ยหิวแล้วครับ ตั้งไปลุ่มพี่ละ โอ้ คิดอยากครับพี่น้องคือน้ำลายลัดล่ะ ใส่อยู่บรรยากาศกับเขาข้างเตาถ่านโพ่นขามหม่องเก่าเนี่ยแหละครับพี่น้อง จุดจวดน้ำกันล่องแจวกันนะ อื้อหือ ขมอำลำครับ ใส่ดีมาแล้วแต่ว่าลืมครับเกี่ยข้าวจักหน่อยครับ <laughs> เนี่ยครับแนวเบาเช่นเกี่ยข้าวครับ อืม กัดก้นดูด ใส่ถ้วยน้ำจักหน่อยเนี่ยครับแก่ข้าวครับพี่น้อง อืม สุดยอด ขมอำลำ มามาครับพี่น้องมา จุดจวดน้ำกันแซ่บๆน้ำกันคือเก่าครับ เบาๆหลายใหญ่ห่าง อื้อหือ อืม ทิชชู่ก็ลืมอีกแล้ว เอากระสร้างมันนะครับ เสร็จเสือเอาหลด หั่นแบบลูกเต๋าครับพี่น้อง สดเอาเลย ฝูงบินต่ำก็ได้ อือหือ ขมอำลำคือเอาครับ กระเทียมใส่น้ำครับพี่น้อง เพิ่มความเผ็ด อืม บ่เว้าหลายนะครับโซ่ยอย่างเดียว ม่วนใส่คำเข่า คุยเอาบัน อืม โอ้แซ่บสมอยากอยู่ครับพี่น้องบ่ผิดหวัง เสือฮ้องไห้ครับ เสือติดมัน ยุบใส่ดอด อื้อหือ ภาพสองโหลดกันนะ <laughs> สุดยอดแล้วครับพี่น้อง อืมคือมาขันอยู่ไกลแต่บ้าน อืม มะระแก่ครับ คักอีหลี โอ้ พอดีอิ่มครับพี่น้อง จุดจวดใส่แบบบุบบับบุบบับเลยครับวานตีมวยหิว <laughs> หิวเข่าครับมื้อนี้ บ่เบิดครับพี่น้องมื้อนี้เหลืออยู่จักหน่อยนะครับ เหลือบ่หลาย ครับจัดมาเครื่องกิโลครับเสือเครื่องโลผู้เดียว เหลืออยู่หน่อยๆ <laughs> เอาบ่เบิดครับมื้อนี้ขอโทษขออภัยครับ เอาก็ได้เอาบรรยากาศครับครึมๆครับมื้อนี้ครึมฟ้าครึมฝนครับครึมลมหนาว จักหยังเป็นหยังล่ะครับ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงเมื่อวานก็หนาวครับลม มื้อนี้บ่ลมหันครึม เอาบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาครับมาฝากพี่ต้อนน้องคือเก่านะครับ จุเสือฮ้องไห้เพียวๆครับมื้อนี้ครับใส่กับน้ำจิ้มไอ้แจ่วขี้เพี้ยข้นๆขมๆครับแซ่บๆคือเก่าครับพี่น้องใส่กับผักสดหลากหลายเลยมื้อนี้ จวด <laughs> คักอีหลี แซ่บๆคือเก่าครับ แต่ว่าบ่าวเชนก็เอาบ่เบิดครับเหลืออยู่จักหน่อยครับเอา บ่ว่ากันนะครับ บ่าวเชนก็ฝากไว้คือเก่าครับมื้อนี้ ก็ได้มากินฝากพี่ต้อนน้องแล้วครับ มักบ่มักก็ไลค์นะครับถ้าถูกใจก็แชร์ให้บ่าวเชนหน่อยเด้อครับเด้อเพื่อเป็นแห้งอกแห้งใจกัน สิได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปครับพี่น้อง ครับสำหรับมื้อนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ซะก่อนครับพี่น้องมื้อหน้าพ้อกันใหม่ครับขอให้ทุกท่านครับสุขภาพแข็งแรงครับขอให้สุขสม ร่ำรวยสำเร็จรุ่งเรืองนะครับยิ่งๆขึ้นไปครับผมสวัสดีครับ